สวัสดีครับวันนี้ธาราจะพาคุณลูกค้าครับเข้าไปชมที่ดินติดแม่น้ำบางปะกง ที่ต้องการที่จะนำเสนอครับพื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางวา ติดถนนทางหลวงชนบทเส้นเลียบแม่น้ำบางปะกง พื้นที่ตำบลวังดาลอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี สำหรับคุณลูกค้าคุณผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินทำเลติดแม่น้ำบางปะกง พื้นที่ตำบลวังดาลอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี แปลงนี้เหมาะเลยทีเดียวครับ มาทำบ้านติดแม่น้ำบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายครับ ถนนทางหลวงชนบทเส้นนี้ครับ เริ่มจากหน้าเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีครับ คดเคี้ยวเลี้ยวงอไปตามแม่น้ำบางปะกงครับ ไปสิ้นสุดที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ตอนนี้ธาราวิ่งมาจากอำเภอศรีมหาโพธิ์ครับ ที่ของเราจะอยู่ฝั่งขวามือ ถ้ามาจากหน้าเครือสหพัฒน์ครับ ที่ของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งติดแม่น้ำ ที่แปลงนี้ถมเรียบร้อยครับ ถมเรียบร้อยพร้อมมาปลูกสร้างได้เลยครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางวา ท้ายติดแม่น้ำบางปะกง แม่น้ำบางปะกงที่ตำบลวังดาลอำเภอกบินทร์บุรีครับ ช่วงนี้ก็จะเข้าสู่ฤดูฝน น้ำก็จะเป็นออกลักษณะสีขุ่นๆแบบนี้ครับ ซึ่งแม่น้ำบางปะกงตรงนี้ครับ น้ำจะไหลมาจากสายเล็กสายใหญ่ครับ ผ่านแก่งหินเพลิง และก็อีกเส้นหนึ่งอีกสายหนึ่งครับ ก็จะมาจากแควหนุมาน เขื่อนนฤบดินทร์จินดา และก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมาจาก เขื่อนพระปงครับ ไหลลงมา บริเวณ แยกหน้าเรือนจำกบินทร์บุรีครับ แล้วก็มาสมทบก่อให้เกิดเป็นแม่น้ำบางปะกง ตรงนี้ สำหรับคุณลูกค้าคุณผู้ชมครับที่กำลังมองหาที่ดินติดแม่น้ำตรงนี้ครับ มาปลูกสร้างบ้านได้เลยครับ ตรงนี้ทางเจ้าของเดิมครับ ถมไว้ให้เรียบร้อยครับ ปรับปรุงพื้นที่ไว้ให้เรียบร้อย ซึ่งดั้งเดิมครับ ที่ตรงนี้ต้องถมเกือบ สี่ถึงห้า เมตรเลยทีเดียว หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางวาครับ เจ้าของขายอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสองแสน ราคานี้เจรจาต่อรองได้โดยตรงครับ หน้ากว้างติดถนนทางหลวงชนบทเส้น สองศูนย์สี่สอง ครับ หน้ากว้างประมาณ สามสิบ เมตร ลึกลงไปประมาณ ยี่สิบแปด เมตร ท้ายแปลงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เมตรเหมือนกันนะครับ ที่โฉนดคุดแดงนสสี่จ รูปแปลงตามไฮไลท์สีเหลืองเลยนะครับ คุณลูกค้าคุณผู้ชมที่สนใจครับ ติดต่อธาราเข้ามาได้เลยครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แแปด แปด แปด ห้า หก มาสร้างบ้านริมแม่น้ำ สร้างที่พักริมแม่น้ำครับ บรรยากาศร่มรื่น โอโซน พื้นที่ตำบลวังดาล อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางวา โฉนดคุดแดงนสสี่จ
สายลมพัดผ่านบ้านสวนริมคลอง
ธาราพาคุณลูกค้าคุณผู้ชมเข้าชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแปลงหน้า
ถึงวันฝนที่เธอและฉันเคยต้อง
โชคดีมีชัยทุกท่านครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ
เทรอพระกาลังใจผมคง อีกต้นไม้แค่เพียงเข้ามา ที่ดินแปลงไหน แปลงเล็กไม่โม แต่สวรรค์อีเหมาะสมไม่ผิดหวัง ตัวสร้างร้างร้อนหรือบ้านสวนเป็นไป ไม่ได้ยาก รับรองว่าถูกใจไม่ต้องกังวลใจสักนิด ที่ดินรายคอทบริการด้วยใจ แท้ได้นำเสนอไม่ขอตอบก็พุ่งไร มาชมมาหา